สวัสดีค่ะ พบกับงวดนี้รวยนะคะ วันนี้เรามาคำนวณเต็งเลขเด็ดแนวทางเลขเด่น เลขเน้นมาเลสูตรงวดต่องวดสูตรจะเป็น 4 สูตรค่ะ สูตรแรกจะเป็นหลักหน่วยรางวัลที่ 3 บวกหลักร้อยรางวัลที่ 2 หลัก 10 รางวัลที่ 1 บวกหลักร้อยรางวัลที่ 1 หลักร้อยรางวัลที่ 3 บวกหลัก 10 รางวัลที่ 3 และหลักพันรางวัลที่ 3 บวกหลักหน่วยรางวัลที่ 1 ค่ะ ก่อนจะไปดูการคำนวณตรวจสอบความแม่นยำของสูตรฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดสูตรหวยใหม่หวยเด็ดๆสูตรของเราบอกกันทุกรอบย้ำกันทุกงวดว่าเป็นสูตรงวดต่องวดค่ะ สูตรไหนที่มีเลขเข้าเราก็จะนำกลับมาคำนวณให้ทุกคนได้ตามลุ้นกันอย่างเช่นเคย เอาละค่ะ เราก็ทำการจับคู่หน้าคูณคู่หลังเพื่อหาตัวเลขเดี่ยวและตัวเลขจากสูตรกันเลยค่ะ ก็จะได้เป็น 81คูณ1ค่ะ เท่ากับ 81 หลักพันหลักร้อยไม่มีใส่เลข0ไปเลยนะคะ 48คูณ74 ค่ะ เท่ากับ 3552 66คูณ51 เท่ากับ 3366 ค่ะ เลขเดี่ยวที่ได้จะได้เป็น 1 5 2 8 0 6 และ 3 ค่ะ ตัวเลขจากสูตรค่ะจะได้เป็น6บวก5เท่ากับ 11 ใช้แค่เลขหน่วยก็จะได้เป็นเลข 1 ค่ะ8บวก0เท่ากับ 8 3บวก6เท่ากับ 9 และ3บวก1เท่ากับ 4 ค่ะ แนวทางเลขเด็ดที่ได้นะคะจะได้เป็น 0 0 8 1 3 5 5 2 3 3 6 6 1 5 2 8 6 1 3 1 1 8 9 4 และ 9519 ค่ะ ในสูตรนี้มีเลขเด็ดรางวัลใหญ่เข้าเต็มๆ3รางวัลใหญ่ด้วยกันนั่นคือ 1528 1894 และ 9519 ค่ะ ตัวเลขที่เข้าทั้งหมดนะคะ ก็มาจากตัวเลขเดี่ยวและตัวเลขจากสูตรกันเลยค่ะ เอาละค่ะ เรามาคำนวณเต็งเลขเด็ดแนวทางเด่นเลขเด็ดมาเลรู้ก่อนออกในงวดที่ 22 ตุลาคม 2566 แนวทางเน้นๆแจกฟรีๆกันเลยค่ะ ก็ทำการจับคู่หน้าคูณคู่หลังเพื่อหาตัวเลขเดี่ยวและตัวเลขจากสูตรเหมือนเดิมเลยนะคะ ก็จะได้เป็น 15คูณ28 เท่ากับ 420 หลักพันไม่มีใส่เลข0เหมือนเดิมเลยค่ะ 18คูณ94 ค่ะ เท่ากับ 1692 และ 95คูณ19 เท่ากับ 1805 ค่ะ เลขเดี่ยวที่ได้จะได้เป็น 4 9 2 6 0 8 1 และ 5 ค่ะ ตัวเลขจากสูตรค่ะจะได้เป็น5บวก6เท่ากับ 11 ใช้แค่เลขหน่วยก็จะได้เป็นเลข 1 ค่ะ 2บวก4เท่ากับ6 8บวก0เท่ากับ8และ1บวก0เท่ากับ1ค่ะ แนวทางเลขเด็ดคู่ชุดที่เราจะจับคู่ชุดให้ก็จะได้เป็น 0420 1692 1805 4926 0815 1681 และ 9486 ค่ะ ตัวเลขทั้งหมดที่เราให้ไปเป็นเพียงแนวทางสำหรับการเลือกซื้อเท่านั้นนะคะ ตัวเลขอาจจะเข้าหรือไม่เข้าก็ได้ค่ะ ใครชอบตัวเลขไหนหรืออยากสลับจับคู่ตัวเลขหน้าหลังเพิ่มก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนเลยนะคะแอดหวังทุกงวดค่ะว่าแต่ละสูตรแต่ละงวดที่แอดให้ไปจะมีตัวเลขที่เข้าหรือใกล้เคียงบ้างค่ะ ถ้าพลาดไปยังไงแอดต้องขอโทษขออภัยทุกคนกันไว้ด้วยนะคะแอดจะพยายามคิดสูตรเด็ดเต็งเลขเน้นๆสูตรงวดต่องวดไว้ทุกคนที่ตามลุ้นกันในทุกๆงวดกันเลยทีเดียวค่ะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดสูตรหวยใหม่หวยเด็ดๆกับช่องงวดนี้รวย